GoLike ไปที่ชอบ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ GoLike ไปที่ชอบรายการที่จะพาทุกท่านไปที่ชอบก่อนไม่มีโอกาสได้ไปนะครับวันนี้นะครับช่วง GoLike TV Today News นะครับเป็นการอัปเดตข้อมูลข่าวสารของทางค่ายรถยนต์นะครับวันนี้เราไปงานของ Mercedes-Benz ประเทศไทยนะครับโดยทาง Mercedes-Benz ประเทศไทยนะครับได้จัดกิจกรรมหรือว่าที่เรียกว่าโครงการอันนี้ขึ้นมานะครับนั่นก็คือ Charge to Change นะครับผมกิจกรรมจะเป็นยังไงนะครับเราต้องเดินทางจากกรุงเทพนะครับเพื่อมุ่งหน้าไปที่ พัทยานะครับไปที่โรงแรมเรเนซองส์นะครับด้วยพาหนะที่เราเดินทางกันวันนี้นะครับ Mercedes AMG C43 Sedan นะครับ ครับผม Mercedes AMG 43 4MATIC Sedan นะครับรุ่นที่เรากำลังขับอยู่นะครับคือราคาอย่างเป็นทางการนะครับเป็นรุ่นประกอบในประเทศ 4,310,000 บาทนะครับผมก็เป็นเครื่องยนต์ V6 นะครับ 3,000 cc นะครับเทอร์โบคู่นะครับมีแรงม้าสูงถึง 390 แรงม้าแรงบิดสูงถึง 520 นิวตันเมตรเลยนะครับผมเป็นเกียร์อัตโนมัติ 9 สปีดหรือว่าทาง Mercedes-Benz เรียกว่า 9G Tronic นะครับเป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ 4MATIC ที่เป็นรถขับสนุกสุดยอดคันหนึ่งเลยครับ ครับผมภายในงานนะครับมีคุณอัด บุญยประสิทธิ์นะครับหรือว่าคุณดองผู้จัดการอาวุโสฝ่ายสื่อสารองค์กรบริษัท Mercedes ประเทศไทยจำกัดนะครับกล่าวต้อนรับคณะสื่อมวลชนที่ร่วมเดินทางในวันนั้นนะครับจำนวนถึง 60 กว่าสื่อมวลชนนะครับเพื่อไปร่วมงาน Charge to Change ที่โรงแรมเรเนซองส์พัทยาครับ ครับภายในงานครับได้รับเกียรติจากคุณโรนัลด์ โฟลเกอร์นะครับประธานบริหารบริษัท Mercedes ประเทศไทยจำกัดนะครับกล่าวต้อนรับ สื่อมวลชนที่ร่วมเดินทางในวันนั้นด้วยนะครับว่า ได้ห่างหายจากการพบปะสื่อมวลชนไปนานพอสมควรนะครับเนื่องจากสถานการณ์โควิดที่เกิด
โคโรนาไวรัสเนี่ยทำให้เราเนี่ยไม่สามารถจะมาพบกันได้เนื่องจากเรื่องของ social distancing นะครับ เพราะจริงๆแล้วที่ Mercedes-Benz เนี่ยนายบอกว่าถือว่าเป็นเรื่องอะไรเรื่องความปลอดภัยเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สุด ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยจะต้องมาพบปะกันแบบนี้ โดยมีระยะห่างนิดนึง
ครับโดยภายในงานนะครับคุณโรนัลด์ โฟเกอร์นะครับประธานบริหาร Mercedes-Benz ประเทศไทยจำกัดนะครับก็ได้บอกว่าโครงการ Charge to Change นั้นเป็นโครงการระยะยาวที่จะแบ่งออกเป็น 3 เฟสได้แก่เฟสที่1นะครับ การกระตุ้นให้ผู้ใช้รถยนต์เปลี่ยนแปลงพฤติกรรม Mercedes-Benz พบว่าผู้ใช้รถยนต์ EQ Power หลายท่านมักจะไม่ชาร์จพลังงานไฟฟ้าด้วยสาเหตุสำคัญ 3 ประการคือไม่ทราบว่ารถยนต์ของตัวเองนั้นชาร์จได้ไม่ทราบว่าจะชาร์จได้ที่ไหนบ้างและไม่สนใจที่จะชาร์จเพราะเติมน้ำมันแล้วขับด้วยน้ำมันสะดวกกว่า Mercedes-Benz จึงมุ่งสร้างความตระหนักรู้ทั้งผ่านวิดีโอออนไลน์และการร่วมมือกับบุคคลชั้นนำในวงการต่างๆ เพื่อบอกเล่าเรื่องราวที่กระตุ้นให้ผู้ใช้รถยนต์รับรู้ว่าเพียงแค่ขับขี่ด้วยโหมดการขับขี่ไฟฟ้าในทุกๆวันนั้น คุณก็สามารถมีส่วนช่วยลดปริมาณฝุ่น PM 2.5 ได้แล้ว ส่วนเฟสที่ 2 คือการสร้างเครือข่ายที่มีความพร้อมสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับรถ Mercedes-Benz จะร่วมมือกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในวงการเพื่อ ขยายหรือ เครือข่ายการชาร์จ โดยเราจะมอบ wallbox สำหรับการชาร์จไฟฟ้าจำนวน 100 ชุดให้กับพันธมิตรนะครับ ส่วนเฟสที่ 3 คือสร้างมาตรฐานใหม่ในการใช้รถยนต์พลังงานไฟฟ้า โดย Mercedes-Benz มุ่งหวังให้โครงการนี้มีส่วนผลักดันให้ประเทศไทยกลายเป็นพื้นที่ของการขับขี่ด้วยพลังงานสะอาด ลดปัญหามลภาวะทางอากาศสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้น นั่นคือ Charge to Change ของ Mercedes-Benz ประเทศไทยที่ทำเป็นโครงการนี้ระยะยาวนะครับผม
ครับวันนี้เนี่ย Mercedes-Benz ประเทศไทย ชวนพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนมากันถึงพัทยานะครับเพื่อเราต้องการจะ กล่าวถึงโครงการนะครับที่เรียกว่า Charge to Change ซึ่ง Charge to Change เนี่ยคือโครงการที่เราต้องการจะรณรงค์นะครับให้ผู้ใช้รถยนต์ plug-in hybrid นะครับหรือรถยนต์ไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็น รถยนต์ของ Mercedes-Benz หรือว่าค่ายไหนๆก็ตามนะครับ ชาร์จรถทุกครั้งที่เป็นไปได้นะครับเพราะว่าอุปสรรค ของการชาร์จไฟตอนนี้ก็คือ เรามีคนที่เชื่อไหมว่าบางทีอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่ารถคุณชาร์จได้หรือคนที่รู้ว่ารถชาร์จได้แต่ เรา ไม่รู้จะไปชาร์จที่ไหน หรือ เราไม่สนใจที่จะชาร์จเลยเพราะฉะนั้น Mercedes-Benz เนี่ยเรารณรงค์เพราะว่าเรามีความเชื่อว่า สิ้นปีนี้ไอ้เจ้า PM 2.5 เนี่ยมันก็คงจะกลับมาหาเราอีกนะครับแล้ว PM 2.5 เนี่ยหรือว่า Air Pollution เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดโรคติดต่อทางปอด รวมไปถึงความเป็นไปได้ที่จะทำให้การแพร่ระบาดของเจ้าโควิดนี่มีอีกนั่นหมายความว่าณวันนี้ Mercedes-Benz ในฐานะที่เราเป็นผู้นำในเรื่องของรถยนต์ Plug-in Hybrid เพราะว่าตั้งแต่ปี 2016 ที่เราเริ่มขายเนี่ยเราขายไปมากกว่า 16,000 คันแล้ว เรามาเพื่อที่จะบอกว่าณวันนี้เราลองเลิกความเป็น Mercedes-Benz ไหมโดยการที่ Mercedes-Benz เนี่ยจะบริจาคตัว Wallbox เนี่ยให้ทั้งหน่วยงานภาครัฐแล้วก็เอกชนเพียงแค่ว่าเราต้องการที่อยากให้ทุกคนเปิดใจแล้วก็มาร่วมมือกันทำทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อ แล้วก็ ออกมาแล้วทำให้ อย่างน้อยเริ่มต้นที่กรุงเทพให้อากาศเนี่ยมันสะอาดขึ้นแล้วเราก็อยากที่จะ ขยับไปในหัวเมืองใหญ่ๆอย่างเชียงใหม่หรือหลายเมืองรวมไปถึงว่าต่อไปเนี่ยเราก็จะสร้างพื้นฐานนะครับของพวกพื้นฐาน infrastructure ทั้งหลายแหล่เนี่ยเพื่อที่จะเป็นการรองรับรถไฟฟ้าที่จะมีขึ้นในอนาคต ตอนนี้ประเทศเราเนี่ยมีอยู่แค่ 800 กว่าเองนะครับ ซึ่งดำเนินการโดยเอกชนน่ะคืออย่าง EA เนี่ยเขาทำอยู่นะครับ ของเราเนี่ยมี 150 ตัว ใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าเอาไปบวกตรงนั้นแล้วมันยังไม่เกินพันด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรา aim ไว้ก็คือเราหวังว่า เฮ้ย ถ้าเราทำโครงการนี้มันต้องทะลุพันแล้วล่ะ ปีแรกเนี่ยมันต้องทะลุพันแล้วล่ะ ใช่ไหมฮะโดยปีนี้เราตั้ง target ไว้ว่า wallbox เราเนี่ยก็คือตัวละ 60,000 บาท เรา plan ว่าเราน่าจะบริจาคเฟสแรกเนี่ย50 แล้วก็100 ตัวนะครับ ก็คืองบประมาณเนี่ยอยู่ที่ประมาณตัวน่าอยู่ที่ประมาณ 3 ล้านถึง 6 ล้านบาทในการที่ให้เปล่าไปเลย ให้เปล่าไปในที่นี้หมายความว่าอะไร ให้คุณเอาไปใช้คือไม่ได้ยกให้แล้วเขาเอาไปนั่นเพราะ asset ยังเป็นของเบนซ์อยู่ แต่ถามบอกว่าตัวนี้เอาไปตั้งที่ไหน หน่วยงานราชการเราคุยแล้ว แต่ขอสงวนชื่อไว้นิดนึง เพราะว่ายังไม่ได้มีการลง MOU กัน แต่ว่าทั้งภาครัฐ ทั้งเอกชน หรือแม้แต่โรงแรมเรเนซองเองเนี่ยก็ติดตั้ง wallbox แล้วโรงแรมที่เป็น partner กับ Mercedes-Benz ทั่วกรุงเทพที่เป็น partner กับเราก็ติดตั้ง wallbox ทั้งหมด ในวันนี้เนี่ยนอกจากโครงการ Charge to Change แล้วเนี่ยนะครับ Mercedes-Benz Thailand เนี่ยยังนำรถใหม่ 2 รุ่นมาอวดโฉมกันนะครับ เพราะจริง ๆ แล้วอย่างเจ้า G350D เนี่ยมีการส่ง Press Release ให้กับพี่ ๆ สื่อมวลชนไปแล้วนะครับ ตั้งแต่กลางอาทิตย์ที่แล้ว มาวันนี้เนี่ยเอาตัวเป็นๆเลย เอาตัวจริง ๆ มาจอดให้พี่ ๆ สื่อมวลชนได้เห็นกัน พร้อมทั้งแนะนำรถตู้ตัวใหม่ล่าสุดก็คือ V250 นะครับ ซึ่งมีลายทั้งที่เป็น Avantgarde Premium แล้วก็เป็น Business Line นะครับ เจ้า G350D เนี่ยเรานำเสนอด้วยราคาเริ่มต้นที่ 9,390,000 เป็นรุ่นสปอร์ต ในขณะที่ที่เป็น AMG พร้อมกับเครื่องเสียง Burmester เนี่ยจะอยู่ที่ราคา 9,690,000 นะครับ ในขณะที่ V-Class V 250D ที่เป็น Business Line เนี่ยราคาเริ่มต้นที่ 3,990,000 แล้วถ้าเป็น Avantgarde Premium พร้อม Captain Seat นะครับ ไม่ต้องเอาไปตกแต่งอะไรแล้วเนี่ยอยู่ที่ราคา 5,880,000 บาท ยังไงก็ฝากไปแวะชมได้ที่โชว์รูมผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการทั่วประเทศ ขอบคุณครับ ก็ต้องฝากกับทุกคนไว้ว่าตอนนี้สิ่งที่หลาย ๆ คนคุ้นเคยกันก็คือคำว่า new normal หรือว่า new norm นะครับ สิ่งที่เราทำตอนนี้ก็คืออย่างที่เราบอกไปว่าสิ่งที่เราทำให้dealer เนี่ยเรามี product walk around 10 ตัว ซึ่งลูกค้าเนี่ยสามารถจะเข้าไปเลือกชมได้ในช่องทางที่เป็นโซเชียลมีเดียของเรา ในวันที่ 9 กรกฎาคมเนี่ยตอน1ทุ่มเราก็จะมี Premiere Live นะครับ พูดถึงเรื่องแคมเปญที่เราจะจัดมีการเปิดตัวรถใหม่ มีการพูดถึงข้อเสนอพิเศษพิเศษของเรา มีคอนเสิร์ตจากศิลปินรับเชิญด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ติดตามในช่อง Facebook ของ Official ของ Mercedes-Benz Thailand นะครับสำหรับโครงการที่เป็นโครงการที่เรียกว่าเป็น CSR ของ Mercedes-Benz ถามว่าในช่วงโควิดเนี่ยเราทำอะไรบ้างนะครับเรามีอยู่ 2-3 โครงการหลักๆ ก็คือว่า 1 เรามีไอ้เจ้าแฮชแท็กที่เราเชิญชวนให้ทุกคนเนี่ย มาเปิดไฟหน้ารถถ่ายรูปกับรถเบนซ์ของคุณ แล้วเราจะบริจาคแฮชแท็กคือ 1 รูปเนี่ย500 บาท ตลอดเดือนพฤษภาที่เราทำไปเนี่ยนะครับตกลงแล้วเรารวบรวมมาได้เนี่ย 3,349 รูปนะครับโดยที่บริษัทเนี่ยตั้งเป้าไว้ว่าเอ้ยเราน่าจะได้สัก 4,000 รูปแหละเราจะได้บริจาคให้สัก 2 ล้านบาท ก็ทำการส่งมอบเรียบร้อยแล้วทั้งโรงพยาบาลจุฬานะครับสภากาชาดไทย โรงพยาบาลศิริราช โรงพยาบาลรามาธิบดี และสถาบันบำราศนราดูรเราบริจาคและส่งมอบเงินบริจาคนี้ที่ละ 500,000 บาทไปเรียบร้อยแล้ว อีกโครงการหนึ่งก็คือชื่อ Thailand COVID Aid ซึ่งตัวนี้เป็นโครงการซึ่งเป็นความร่วมมือซึ่งอาจจะไม่มีคนได้ยินมา แต่ว่าในสถานการณ์โควิดเนี่ยมีผู้ป่วยที่อาจจะเป็นผู้ป่วยติดเตียง เป็นผู้สูงอายุ เป็นเด็กเล็ก ซึ่งไม่สามารถออกมาจับจ่ายใช้สอยหรือออกมาซื้ออาหารได้ Mercedes-Benz Thailand จึงมีไอเดียว่า เฮ้ย เราทำไมไม่ร่วมมือกับ partner ของเราซึ่งเป็นพันธมิตรอยู่ ได้แก่โรงแรม 5 ดาวที่ใช้ fleet ของเรา fleet provider ที่ provide คนขับ Benz Thailand เองเราก็ มอบในเรื่องของรถยนต์ demo เนี่ยที่จะเอาไปใช้ นั่นหมายความว่ามีพนักงานของ Benz Thailand มีผู้บริหารทั้งที่เป็นชาวต่างชาติ ชาวไทยเข้าไปร่วมโครงการนี้โดยแต่ละวันเนี่ยเราสามารถมอบอาหารเนี่ยถ้าคิดเป็นพอชั่นได้ประมาณ 300 เสิร์ฟต่อวันเนี่ยให้กับผู้ที่ มีความต้องการตรงนั้นนะครับ แล้วสุดท้ายที่เราเพิ่งไปกันมาเมื่อวันที่ 13-15 มิถุนาก็คือทุกปีพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนทุกคนเนี่ยจะทราบอยู่แล้วว่า Mercedes-Benz เนี่ยมีโรงเรียนเยาววิทย์ที่ อำเภอกำปงจังหวัดพังงานะครับซึ่งเราจะลงไปทุกปี แต่ด้วยเหตุโควิดเนี่ย เราคิดว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องดีหรอกถ้าเราจะเอา ผู้สื่อข่าวจากกรุงเทพซึ่งจริงๆแล้วมีความเสี่ยงมากกว่าน้องๆที่เขาอยู่ในหุบเขาอย่างที่อำเภอกระปงเนี่ยเราก็เลยเลือกไปแค่ว่าเราขอความร่วมมือให้ สื่อมวลชนเนี่ยแค่3เจ้าเองที่ลงไปกับเรา แต่สิ่งที่เราได้พบเนี่ยก็คือกลายเป็นว่าโรงเรียนที่เคยมีสปอนเซอร์เยอะแยะเลยเนี่ยกลับเหลือ Mercedes-Benz เจ้าเดียวเท่านั้นที่สนับสนุนเขาอยู่ เนื่องจากว่าสปอนเซอร์เจ้าอื่นๆเนี่ยก็ได้ผลกระทบจากโควิด -19 เหมือนกัน นี่คือสิ่งที่เราต้องการอยากจะมาถ่ายทอดกับสื่อมวลชนว่าเฮ้ยนอกจากเราที่เราเข้าใจว่าเราลำบากกันแล้วเนี่ยในเรื่องของการทำงานในเรื่องอะไรหลายๆอย่างแล้วเนี่ยยังมีน้องๆด้อยโอกาสที่อยู่ห่างไกลกรุงเทพเนี่ยยังได้รับความลำบากนั้นอยู่ นั่นหมายความว่าเดี๋ยวรอติดตามกันว่า Mercedes-Benz กับสื่อมวลชนสายรถยนต์เนี่ยเราจะทำอะไรได้บ้าง เพราะน้องๆไม่ได้ขาดแคลนเฉพาะทุนทรัพย์ ในเรื่องของอาจารย์หรือคนที่จะมาสอนเขาที่เคยมาจากต่างประเทศอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยด้วยการที่เราหยุดบินเราปิดน่านฟ้าหมดเนี่ย ก็ไม่มีตรงนั้นนะครับ เด็กบางคนที่เคยได้อยู่ที่โรงเรียนก็ไม่สามารถจะมีทุนที่จะให้เขาเราก็ต้องให้เขากลับไปอยู่ที่บ้าน เพราะฉะนั้นภายในปีนี้เราอาจเมื่อสถานการณ์ดีขึ้น เราอาจจะมีโอกาสได้ลงไปที่เยาววิทย์แล้วลงไปดูกันว่าเฮ้ยเราอาจจะไม่ได้มีทุนทรัพย์เยอะแยะ แต่เรามีแรงกายแรงใจอะไรที่จะไปช่วยน้องๆที่โรงเรียนเยาววิทย์บ้าง นะครับ นั่นก็เป็น CSR ที่เราทำไปในช่วงโควิดที่ผ่านมาขอบคุณมากครับ
GoLike ไปที่ชอบ